สวัสดีครับนะผมเอ่อกะว่าจะไปเร็วๆสักหน่อยกะว่าจะไม่ให้มันถึงนาทีแต่จริงๆแล้วมันก็ต้องถึงนาทีอยู่ดีเนาะเออไหนๆก็ถึงนาทีแล้วอ่ะคุยกันเลย ท่านใดหลายๆท่านนะผมผมคิดว่าหลายๆท่านต้องเคยเจอเวลาเราสั่งของในออนไลน์นะครับผมที่เป็น Facebook โพสต์ขายไม่ว่าจะเป็น ไลน์ เป็น Facebook หรือว่าเป็น Instagram หรือว่าเป็นอะไรก็ช่างนะครับผมเราโดนหลอกใช่ไหมอย่างผมเนี่ยผมสั่งซื้อยาง ยางล้อรถคลิก พร้อมแม็ก โดนไปอ่าหลักร้อยพอรวมค่าส่งแล้วก็พันกว่าบาทแต่ผมก็ไม่ได้ไปแจ้งความเพราะว่าผมคิดว่าการที่เราไปแจ้งความปั๊บเราจะต้องไปฟ้อง และผมไปดำเนินการขึ้นศาลขึ้นโรงขึ้นศาลก็ต้องเสียตังค์เยอะกว่านี้ก็เลยปล่อยผ่านไปถือว่าทำบุญทำทานไปแต่แท้ที่จริงแล้วห้ามคิดอย่างนี้เด็ดขาดนะครับผมเราต้องเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือประชาชนนะครับประมาณช่วยเหลือเพื่อนร่วมโลกนั่นเอง นะผมอันนี้สดๆร้อนๆเลย พี่สาวผมนะผมเจอมา เอ่อสั่งนมไปหลายกล่องมากเลยหลายลังไม่ใช่หลายกล่องอ่ะหลายลังนะผมแล้วทีนี้ปรากฏว่าไม่ยอมมาส่งของนะครับผมพอเราถามไปปั๊บก็บล็อก บล็อกคือไม่ให้ไม่ให้เห็นเลยทีนี้เราก็ไม่สามารถที่จะไปเอ่อ เตือนคนในเฟซได้นะผมเพราะว่า คือพี่สาวเขาก็แบบว่าเขาก็รอบคอบอะเพราะว่าเขาเห็นการสั่งของน่ะ มันเป็นแบบ คล้ายๆเหมือนหน้าม้าก็เหมือนไม่ใช่หน้าม้าหรอกเพราะว่าคือคนถามเยอะมากสนใจค่ะสนใจค่ะสนใจสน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 ยาวเฟ้ยเลยพอ คือพอพอแต่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแม่ลูกอ่อนโดนกันก็โดนกันเยอะทีนี้พอโดนปั๊บก็คือโดนน่าจะโดนแบบว่าลบออกอ่ะลบออกก็ไม่สามารถเข้าที่จะเข้าไปแจ้งในในในกลุ่มได้เพื่อที่จะ กลุ่มไทยเดนมาร์กอ่ะอืมเพื่อที่จะไม่ต้องไม่ไม่ไปแจ้งได้เพราะว่า เพราะว่าเขาบล็อกไปเลยก็ไม่สามารถแจ้งได้ใช่ไหมล่ะของพี่สาวนี่โดน ในกลุ่มไทยเดนมาร์กก็คือว่าโดนก็คือบล็อกไม่สามารถที่จะเข้าได้อีกเลยนะครับผมทีนี้ วิธีการทำยังไงพี่สาวบอกทนไม่ไหวแล้วคือแบบว่า สงน่าสงสารแม่บ้านประมาณนี้สงสารแม่ลูกอ่อนด้วยกันอ่ะบางทีการ เงินทองแต่ละบาทใช่ไหมล่ะเราก็ต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงอะไรนะผมถ้านาทีเยอะเกินไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมยังไงก็นะผมอันนี้มาบอกเป็นความรู้เนาะก็คือว่าพอเราโดนปั๊บเนี่ยให้เราไปแจ้งความอย่างสมมติผมอยู่เอ่ออยู่อุทุมพรใช่ไหม เราก็ไปแจ้งความ เอ่อสถานีตำรวจจะแนะนำเราสองกรณีกรณีหนึ่งแจ้งความเพื่อฟ้องศาล กรณีนี้เราจะไม่ทำเนื่องจากว่าเสียเวลาสำหรับตัวเรากรณีที่สองอายัดบัญชีของเขาเลยเราสามารถอายัดบัญชีของเขาได้ไม่ว่าจะเป็นหลักสิบบาทหลักร้อยสามารถแจ้งอายัดได้ พอเราแจ้งความที่อุทุมพรปั๊บเขาก็จะบอกเราเขาก็จะถามเราว่า ธนาคารที่โอนไปเป็นธนาคารอะไร ธนาคารของคนร้ายอะลงธนาคารอะไรที่เขาขายไปสมมติธนาอันนี้ที่เจอมาก็คือธนาคารทหารไทย ธนาคารทหารไทยที่อุทุมพรไม่มีถ้าธนาคารทหารไทยที่อุทุมพรมี ทางตำรวจจะนำพาเราไปที่ธนาคารเพื่ออายัดบัญชีทันที แต่ถ้าไม่มีปั๊บ ธนาคารทางเขาเรียกว่าสถานีตำรวจนะผม จะออกหมายให้เป็นกระดาษ เอ สี่ อ่ะเขียนมาให้เป็นเรื่องเรียง ยาวของเขาอ่ะเรียงเหมือนคล้ายๆเรียงความอ่ะว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เราไปยื่นที่ธนาคาร ซึ่งธนาคารทหารไทยที่อุทุมพรไม่มีเราก็ต้องไปในเมืองที่ศรีสะเกษเราก็ไปยื่นเองเลยไปยื่นเองก็ว่าทำยังไงคะกดบัตรคิวค่ะ นะผมยื่นแผนกเอ่อถอนเงินอัตโนธรรมดานี่แหละ เข้าไปยื่นเสร็จแล้วพนักงานเขาก็พอยื่นปั๊บพนักงานเขาก็จะบอกว่ามาทำอะไรคะแล้วก็ยื่นนี้ไปว่าเราสั่งซื้อของไปแล้วเราก็โดน โดนหลอกอะไรอย่างเงี้ยก็พูดกับเขาไปตรงๆเลยเขาบอกว่าค่ะก็เลยจะให้อายัดบัญชีค่ะค่ะแล้วก็ยื่นเอกสารให้ไปเลยเอกสารของตำรวจไปเลย ทางธนาคารทหารไทยจะส่งเอกอ่าเขาเรียกว่าใบ ใบที่ตำรวจมา ใบที่ตำรวจมาให้อ่ะเป็นกระดาษ เอ สี่ อ่ะเขาจะจะให้มาเขาก็จะส่งไปที่สำนักงานใหญ่ให้สำนักงานใหญ่อายัดบัตร กรณีนี้เป็นกรณีที่ดีนะนะครับผมผมก็ยังยังอยากทำเลยที่เพราะว่าผมเคยเจอแต่ว่าอันนั้นมันมันนานไปแล้วผมก็ได้แต่เตือนว่าได้แต่เตือนว่าถ้าใครจะสั่งของทุกวันนี้ให้สั่งปลายทางถ้าไม่มีปลายทางไม่ต้องไปสนใจอยากจะเอาถ้าไม่เชื่อใจแกจริงๆอย่าไปเอานะครับผมประมาณนี้เนาะ ห้ามเด็ดขาดเก็บปลายทางอย่างเดียวเท่านั้นปลายทางเก็บยังไงสมัครยังไงไปที่ขนส่งนั้นเลยบอกว่าสมัครปลายทางยื่นบัตรประชาชนเราก็สมัครปลายทางได้เลยถ้าคนที่คิดอยากจะขายของนะออนไลน์นะยื่นไปที่ขนส่ง นะครับผมไปที่ขนส่งว่าสมัครปลายทางเพราะว่าผมขายออนไลน์มาก่อนเนาะเออ ทุกวันนี้ก็ขายออนไลน์ขายปลาร้าเจเนาะอ่ะมาต่อกันนะ ทีนี้ ยาวไปไหมอะคลิป มันเป็นความรู้แล้วกันมันเป็นความรู้เนาะทีนี้เรา พอเราไปเราไปที่ธนาคารธนาคารเขาก็จะทำการอายัดบัตรบัญชี ข้อดีอย่างหนึ่งคือ เขาสามารถอายัดสมมติเขามีธนาคารทหารไทยเขาอายัดบัญชีธนาคารทหารไทยปั๊บ บุคคลคนนี้ที่มีเงินในบัญชีจะไม่สามารถถอนออกได้ทุกกรณีจะไม่สามารถถอนออกได้ทุกกรณีจำไว้เลยนะ ไปทำเลย นะผมเพราะว่าเราต้องช่วยเหลือสังคมต้องช่วยเหลือคนอื่นนะผมไปทำเลยแล้วก็เขาก็ไม่สามารถเปิดบัญชีของธนาคารทหารไทยได้อีกอย่างถาวรแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาก็จะไปที่เปิดบัญชีที่ธนาคารอื่นที่ธนาคารมันมีกี่ธนาคารล่ะไทยพาณิชย์กรุงเทพกสิกรเขาก็จะไปไล่ไปเปิดบัญชีอื่นถ้าไปเปิดบัญชีอื่นถ้าเราโดนอีกคนอื่นโดนอีก เขาก็จะทำการอายัดอีกทันทีทีนี้ กลายเป็นว่าเขาก็คือเหมือนปิดการทำมาหากินของเขาไปเลยนะครับผมเราต้องปิดการทำมาหากินเขา อายัดธนาคาร ฐานไทยไปไปกสิกรแล้วก็อายัดธนาคารกสิกรไปกรุงเทพแล้วก็อายัดของกรุงเทพไปเลย ทีนี้ ถ้าเราอายัดไปอย่างนี้ปั๊บเนี่ย เขาก็จะปิดการทำมาหากินเขาก็จะไม่ไม่สามารถเปิดบัญชีได้อีกเลย ไม่สามารถเปิดบัญชีได้อีกแน่นอน ฉะนั้นแล้วสงสัยอะไรสอบถามกันเข้ามาในคลิปนี้ ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์นะครับผมเพื่อเป็นการเขาเรียกว่าเตือนภัยให้กับพี่ๆทุกท่านนะผมไม่ได้มาหวังที่จะมา เขาเรียกว่าดังอะไรในโซเชียลนะแล้วก็เรื่องอะไรต่างๆนะ แต่อันนี้คือเราอยากให้เป็นธรรมทานมากกว่านะครับผมอยากให้เป็นธรรมทานเนาะแล้วเออเดี๋ยวมันจะยาวไปนะผมเราอยากให้เป็นธรรมทานเราอยากให้ทุกคนน่ะ ที่ไม่ว่าไม่ต้องไปอายว่าเราเสียร้อยสองร้อยสามร้อยมีอีกคนนึงนะเขาโดนค่าโทรศัพท์เจ็ดพันกว่าเขาก็ไม่กล้าไปแจ้งความแล้วก็แล้วก็ไม่กล้าบอกที่บ้าน อันนี้เรื่องจริงนะไม่กล้าบอกที่บ้าน เพราะว่าเขาอายอายที่บ้านผมแต่แท้จริงๆแล้วถ้าเราโดนอย่างนี้เราสามารถไปแจ้งความแล้วก็ออกใบให้ เอ่อตำรวจเขาจะออกใบให้ แล้วเราก็ไปอายัดที่ธนาคารนั้นเลย ให้เขาปิดการทำมาหากินเลย เขาจะเดือดทันที เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเขาถ้ามีเงินในบัญชีเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นสิบล้านยี่สิบล้านเขาก็ไม่สามารถที่จะถอนเงินออกมาได้ เพราะว่าธนาคารทำการอายัดบัญชีไปเรียบร้อยแล้ว เขาจะโดนปิดทันทีนะครับผมแล้วก็ไม่สามารถเปิดธนาคารนั้นได้อีกต่อไป หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้นะครับผมไม่มากก็น้อย สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมเพราะว่าเจอสดๆร้อนๆนะครับผมสวัสดีนะครับ